สวัสดีครับกลับมาพบกับเกม Roblox ใน map Toilet Tower Defense อีกแล้วนะ วันนี้พี่จะมาสอนหาเงินหมื่นง่ายๆในโหมด 200สำหรับคนที่งบน้อยนะ วันนี้เราจะไปลุยโหมด 200 ด้วยตัวนี้ เป็นตัวที่หาง่ายสุดแล้วในกล่องไก่งวง ถ้าใครหาตามตลาดเนี่ยไม่น่าราคาสูงนะ ตัวนี้ราคาไม่กี่สิบ gem ก็น่าจะซื้อได้แล้ว หรือบางคนอาจจะแจกฟรีเลยก็ได้ ลองหาซื้อได้ตัวนี้สำหรับพี่มันเป็น unit ที่พี่คิดว่าต้นเกมโหดมากเลย คือแบบ ระดับพอๆกับพี่คิดว่าน่าจะอยู่สูงถึง legend เลยนะจริงๆอ่ะความสามารถมันโกงมาก ต้นเกมนี่ใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองลงโหมด 200 ด้วยตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ สำหรับคนเริ่มใหม่ไม่รู้จะลงโหมด 200 หรือโหมดไหนเอ้ยโหมดอะไรในด่านไหนเนี่ยพี่แนะนำให้ลงด่านนี้นะ Toilet HQ เนี่ยมันจะเป็นด่านที่วาง unit ง่าย แล้วก็ ทางไอตัวโถส้วมเนี่ยมันจะเดินมาวนให้เราได้ตีหลายรอบนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใน map ดู ไป อันนี้เราจะลงโหมด 200 นะครับ กด auto skip ไปเลย ไม่ยาก wave แรกเราก็รีบวางเลย วางตรงข้างหน้าเลย ให้รีบเคลียร์ไวๆ โอเค สาเหตุที่พี่เอาตัวนี้มาแนะนำน้องๆเนาะ เพราะว่ามันเป็น unit ที่ราคาไม่แพง แล้วก็ต้นเกมโหด ต้นเกมโหดหมายความว่ายังไง ต้นเกมโหดก็คือเราสามารถวางมันได้ตั้งแต่ wave 1ก็คือสามารถวางได้เลย แล้วก็ใช้งานดีเคลียร์ไว เห็นไหมมันเป็น damage AOE ด้วย แล้วมันก็เคลียร์ไว มันจะปล่อยตัวเนี่ย ขึ้นเสียงไก่งวงออกมา ซึ่งสำหรับพี่มันตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถใช้ต้นเกมได้ทั้งหมด 400 600 และ 800 เลยนะ สามารถเคลียร์ได้ไวมาก เนี่ยเราสามารถใช้มันได้ตัวเดียวเนี่ยลงหมด 200 ชิวเลยสำหรับน้องที่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ผมไม่มีตัวแดง ผมไม่มีตัวทองดีๆ ผมอยากมีเงินมี เราจะทำไงเราก็เนี่ยหาตัวง่ายๆก่อน เพื่อมาลงโหมด 200 เนาะสะสมเงิน แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะจบภายในกี่นาที สำหรับน้องๆบางคนเนี่ยบางทีแบบเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับประถมมัธยมบางคนกลับบ้านมาเนี่ยบ่าย 3เราก็มีเวลาทำการบ้านทำอะไรอาจจะเสร็จ 4-5 โมงเนี่ยเราก็สมมติเรามาลงเนี่ยโหมดเนี้ย สัก10นาทีต่อเกมใช่ไหมครับ1ชั่วโมงเราก็จะได้6รอบ เราก็จะมีทั้งหมด 1,200 แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เติมคูณ2เนาะสมมุติว่าน้องวันหนึ่งเล่นได้ 1,200 ใช่ไหม5วัน12 5 60น้องก็จะมีเงิน 6,000 แล้วไม่รวมเสาร์อาทิตย์อีก ใช่ไหมครับน้องก็จะมี 6,000 แล้วแล้วถ้าเดือนหนึ่งล่ะเดือนหนึ่งก็4อาทิตย์ใช่ไหม6 4 24น้องก็จะมีเงิน 24,000 เลย แต่ถ้าน้องสามารถเล่นได้เยอะกว่านั้น น้องก็อาจจะมีเงินได้เยอะกว่านั้น แล้วทีนี้น้องก็จะมีเงินเอาไปสุ่มตัวดีๆเนาะได้ตัวทองเอาตัวทองสะสมไปแลกตัวแดงเนาะ mythic หรืออาจจะออกได้ตัวแดงเลยก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะว่าดวงใครดวงมันเนาะ ทีนี้เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ ก็มันอยู่ที่เราขยันหรือไม่ขยันเนาะถ้าเราขยันเราก็จะได้เงินมาเยอะกว่าคนอื่นเนาะแต่ถ้าเราไม่ขยันเราก็แบบเอ้ยพี่ผมเล่นวันละเกมสองเกมก็อันนั้นก็เป็นธรรมดาที่เราจะไม่มีเงินสุ่มตัวดีๆนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยตัวนี้มันหาไม่ยากเลยพี่ว่า อาจจะไปเดินขอ ผู้เล่นอื่นๆที่เขามีเยอะหรือใครก็ได้ว่าแบบมีแจกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือถ้าใครอยากได้ก็ลอง inbox มาในเพจพี่ก็ได้นะว่าพี่ตัวนี้มีแจกผมไหมผมอยากได้ไปลอง ถ้าพี่มีเหลือพี่มีก็พี่จะแบ่งให้นะครับผม แต่แล้วเราอัพตันแล้วเนาะเราก็อัพอีกตัวหนึ่งเลย เริ่มแรกพี่จะอัพแบบเรียงเป็นแถวแถวก่อนนะสักสี่แถวอะ เห็นไหมมันเคลียร์ไวมากเลยแทบจะไม่ออกมาจากนี่เลย เนี่ยสำหรับบางคนที่ลงโหมด200แล้วแบบไม่มีตัวนี้คือตัวเดียวตอบโจทย์ได้เลยไม่ต้องไปหาตัวเยอะแล้ว หรือบางคนอาจจะ อยากเล่นอย่างอื่นด้วยใช่ไหมก็พี่แนะนำมีอีกตัวหนึ่งคือไอตัวเฮลิคอปเตอร์อะที่มันจะ spawn ตัว ไททันจิ๋วมาตัวนั้นอ่ะ มันก็เป็น epic อีกตัวหนึ่งที่ดีนะสามารถใช้ลงโหมด200ได้ ทีนี้อัพตันแล้วเห็นไหมมันใช้เงินไม่ยากด้วยทีนี้พี่ก็จะมาวางข้างหน้า ถ้าน้องใช้ตัวนี้แล้วก็ลงโหมด200ใช่ไหมครับน้องก็จะได้200ในประมาณ10นาที สมมติน้องลงเนี่ยครึ่งชั่วโมงน้องก็ได้600แล้ว600หรือถ้าลงชั่วโมงหนึ่งก็อย่างที่พี่บอกมันก็ 1,200เนาะน้องก็อาจจะสุ่ม900ได้1ครั้ง บางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ผมไม่ชอบสะสมผมก็สุ่มเลย หรือบางคนอาจจะแบบว่าอดทนหน่อยก็กลัวที่จะดวงไม่ดี ก็เก็บเงินไว้เยอะๆสักหลักหมื่นค่อยสุ่มก็ได้ครับ ก็วางไป มันเป็นตัวที่เคลียร์ไวมากเลยแล้วก็วางได้ตั้งแต่ทางออกเลย อีกอย่างหนึ่งโหมด200เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวสตันเยอะนะมันก็เราไม่จำเป็นต้องพกหมอพกอะไรมาเลย ก็วางไปครับ หาเงินง่ายๆครับอันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเล่นยังไม่เก่งโทรศัพท์อาจจะยังแหลกๆอยู่ที่ไปเล่นโหมดอื่นเนี่ยโหมดเนี้ยก็แบบไม่สามารถไม่ต้องเครียดเวลาลงอ่ะก็คือเราสามารถวางแล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้อย่างเช่นอาจจะแบบกินขนม สมมติบางคนเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมครับก็อาจจะดู YouTube ไปด้วยก็ได้เนี่ยดู YouTube ไปวางอัปเกรด YouTube ไปวางอัปเกรด มันก็ไม่ต้องมาซีเรียสต้องมาแบบคอยพะวงว่าเฮ้ยจะเล่นยากไหมจะบอสจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมาคอยฟังว่าหน้าจอตลอดเวลาก็ได้ และอย่างหนึ่งก็คือมีเวลาว่าง10นาที15นาทีเราก็ลงสะสมเงินไปเรื่อยๆครั้งละ200 200แต่ก่อนตอนพี่เริ่มใหม่ๆพี่ก็ลงเองด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ไปขอใครช่วยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่มี unit ดีๆเนาะเราไปขอใครเขาก็ไม่ให้เล่นเราก็เนี่ยเราก็มาเล่นของเราคนเดียวเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีหลักพันเดี๋ยวก็มีหลักหมื่น พอเรามีหลักหมื่นหลักแสนเราก็เอาไปสุ่มได้ตัวดีพอได้ตัวดีปุ๊บเราก็เปลี่ยนโหมดไปลงโหมดอื่นๆ แบบบางคนมาบอกพี่ว่าสมมุติเราไปลงโหมด800ใช่ไหมโอ้พี่ผมลง40นาทีเลย กว่าจะผ่านสมมุติ40นาทีได้800ใช่ไหมครับแต่เราลงโหมดเนี้ย10นาทีได้200 40นาทีเราก็ได้800ถ้าเขาถูกไหมถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีความสามารถหรือ unit ไม่พอเราก็ลงโหมดนี้ดีกว่า แต่แล้ววางเรียงสีแล้วเนาะพี่ก็จะวางซ้อนไปเลยเพื่อให้มันเคลียร์ไวๆตั้งแต่ตรงทางออกเลย เป็น unit พี่แนะนำเลยนะตัวเนี้ยสำหรับพี่คิดว่ามันดีเกินระดับของมันอ่ะมันดีเกินระดับมันอยู่ระดับ rare เองนะต่ำกว่า epic อีกพี่ว่ามันดีเกินระดับของมันอีก เผลอๆพี่ว่าดีกว่าตัว Legend Dark Speaker อีกนะช่วงต้นเกมเนี่ยพี่ว่าดีมากเลยตัวเนี้ย คือกล่องสุ่มไก่งวงเนี่ยถ้าใครเปิดอ่ะพี่ว่ายังไงก็คุ้มไม่ว่าได้ตัวอะไรก็ตามต่อให้ได้ตัวเนี้ยก็ยังคุ้มเลยพี่ว่าเพราะว่ามันการใช้งานคือแบบ ราคามันอาจจะไม่แพงแต่การใช้งานมันเกินราคาจริงๆ ก็วางไป ทีนี้ก็ จะครบแล้วเนาะ เห็นไหมขนาดไอ้พวกตัวใหญ่ๆมาเนี่ยมันยังเคลียร์ไวมากเลย โอเค โอเค2 4 6 8 10 2 4ก็เดี๋ยววางตัวนึงเนาะข้างหน้าเลยเนาะให้เคลียร์ไวๆเลย โอเควางครบแล้ว สำหรับใครที่ลงบ่อยๆแล้วใช่ไหมทำสูตรนี้ตามที่พี่บอกลงบ่อยๆแล้วเนี่ยเราลงวาง15ตัวแล้วใช่ไหมเว็บ23ด่าน200เนี่ยมันจะจบที่เว็บ30น้องไปทำอะไรเลยก็ได้จริงๆเนี่ยวางมือถือหรือว่าใครเล่นในคอมก็เดินไปที่อื่นได้เลยเดินไปหยิบน้ำเดินไปหยิบหนมเดินไปทำอย่างอื่นคือตอนนี้คือมันสามารถผ่านได้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราสามารถปล่อยมือไม่ต้องเล่นแล้วมันก็ผ่านอัตโนมัติเลย ก็ ดูปล่อยไก่งวงสวยงามเหมือนดอกทานตะวัน เห็นไหมเนี่ยแบบเราไม่ต้องแบบโอ้มันต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเลยเนี่ยคือแบบเป็นสูตรหาเงินง่ายๆเลยมุดอ่ะเราจบแล้วเราก็กดใหม่เล่นต่อ10 นาทีโดยประมาณน่าจะผ่านครับ และดูเคลียร์ไวมากเห็นป่ะอย่างที่บอกเป็นระดับแรกที่แบบโอ้โห ฝีมือเกินแบบเกินระดับมากอ่ะ ก็ wave 26แล้ว เห็นไหมชิวๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลย แป๊บนึงเคลียร์ออกเคลียร์ออก ดูบอส toilet ปุ๊บละลายเกลี้ยง วิธีนี้สะสมเงินได้ดีนะครับสำหรับคนไม่มีตัวดีๆเนี่ย ลงไปเถอะครับ200เนี่ยไม่ต้องไปฝืนลง400 600แล้วลงไม่ผ่านอ่ะลงอย่างเงี้ยแล้วแบบได้เงินเหมือนกันเอาไปสุ่มของได้เหมือนกัน และไม่ต้องใช้ตัวฟาร์มเงินไม่ต้องใช้หมอด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะใช้ตัวเนี้ยไปเป็นต้นเกมโหมด400ดูนะ เดี๋ยวลองสอนให้ดูว่าโหมด400ให้จบไวๆทำยังไง สำหรับบางคนที่อาจจะมี unit ที่ดีกว่านี้หน่อยก็ไปลงโหมด400ที่จบเวลา มากกว่านี้นิดหน่อยแต่ได้เงินเยอะกว่า โอเค wave ที่8โหตัว mutant เนี่ยโหเคลียร์ไวมากเลยเห็นปะตัวเนี้ยมันก็มีอยู่ในโหมดอื่นนะตัวเมื่อกี้ ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค wave 29แล้วโหมด200เนี่ยมันจะไม่เหมือนโหมดอื่นนะคือบอสอ่ะบอส wave 30อ่ะบอส wave สุดท้ายอ่ะมันจะออกมาก่อนพวกลูกสมุนนะซึ่งถ้าเราสามารถเคลียร์บอสได้เนี่ยเราไม่ต้องเคลียร์ลูกสมุนเลยมันก็จะจบด่านได้ทันทีเลย แบบเห็นไหมเคลียร์ไวมากตัวเล็กตัวใหญ่บอส 2.0 มา โอเค เห็นไหมครับจบก่อน10นาทีด้วย9นาที54วิ แล้วเห็นไหมมันจะมีไอ้พวกตัวลูกน้องมันออกมาบอสมันจะออกมาก่อนถ้าเราเคลียร์บอสออกก็จบเลยสมมุติว่าเราจบแล้วแล้วเนี่ยใครอยากเล่นต่อก็กด play again ได้เลยอีกรอบนึง เป็นไงสูตรนี้ง่ายๆหาเงินแป๊บเดียวไม่ถึง10นาทีได้200เราลง5ตาเนี่ย50นาทีเราก็ได้1,000แล้วสมมุติว่าใครไม่มีเวลา วันหนึ่งอ่ะโอ้พี่ผมเรียนผมมีเวลานิดๆหน่อยๆเล่นนานไม่ได้หรือบางคนอาจจะแบบไม่สามารถลงด่านนานๆบางคนมาถามพี่ว่าโอ้พี่มือถือผมไม่ดีผมไม่สามารถลงได้นานๆเนี่ยเราลงเนี้ย10นาทีพักมือถือลง10นาทีพักมือถือเราก็สามารถเก็บเงินได้ฟาร์มเงินได้เหมือนคนอื่นเขา สะสมไปเรื่อยๆครับอดทนเราก็ถ้าเราไม่มีมือถือที่ดีหรือว่าไม่มีตัวที่ดีเราก็ต้องอดทนมีความพยายามก็คือสะสมเงินเรื่อยๆ แล้วเนี่ยเราก็ไปสุ่ม ตัวพวกนี้ดู เดี๋ยวพี่จะลองสุ่ม900เลยนะแบบมั่วๆเลยก่อนปิดคลิป โอเค เกลือ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไร อยากให้ใช้ตัวไหนมาลองสอน แนะนำหาเงินยังไง หรือว่าฟาร์มเงินยังไง วิธีอื่น เดี๋ยวพี่จะทำมาแนะนำนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ